สารคดีประวัติตัวกินมด ตัวกินมดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว ทั้งด้านรูปลักษณ์และพฤติกรรมการใช้ชีวิต พวกมันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกาใต้และอเมริกากลาง โดยตัวกินมดมีอยู่สี่สายพันธุ์หลักคือ ตัวกินมดยักษ์ ตัวกินมดแคระ และตัวกินมดพันธุ์กลาง แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะและขนาดที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์เดียวกัน คือการกินมดและปลวกเป็นอาหารหลัก ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แปลกและน่าสนใจ ลักษณะทางกายภาพ ตัวกินมดมีลักษณะทางกายภาพที่เด่นชัด โดยเฉพาะลำตัวที่เรียวยาวและส่วนหัวที่แหลมยาวจรดถึงจมูกซึ่งมีหน้าที่หลักในการหากิน พวกมันไม่มีฟันแต่มีลิ้นที่ยาวและเหนียว ซึ่งสามารถยืดออกมาได้ถึง หกสิบ เซนติเมตร ในกรณีของตัวกินมดยักษ์ ลิ้นที่ยาวนี้ช่วยให้มันสามารถจับมดและปลวกที่อยู่ในที่ลึกๆในรังดินหรือต้นไม้ได้อย่างง่ายดาย ขนของตัวกินมดส่วนมากจะยาวและหยาบ โดยเฉพาะในตัวกินมดยักษ์ซึ่งมีขนที่ยาวและสีสลับกันระหว่างสีเทาและสีดำ ในขณะที่ตัวกินมดพันธุ์แคระจะมีขนที่สั้นและนุ่มกว่า ตัวกินมดพันธุ์กลางจะมีลักษณะคล้ายกันแต่มีขนาดเล็กกว่าและขนที่หนานุ่ม การดำรงชีวิตและที่อยู่อาศัย ตัวกินมดมักพบได้ในป่าฝน ป่าทุ่งหญ้า และพื้นที่โล่ง ตัวในทวีปอเมริกาใต้และอเมริกากลาง ตัวกินมดยักษ์เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน และจะไม่ปีนต้นไม้ ในขณะที่ตัวกินมดแคระและทามาดัวสามารถปีนต้นไม้ได้เก่งเพื่อหากินและหลบภัยจากสัตว์นักล่า ตัวกินมดเป็นสัตว์ที่รักสงบและมักอาศัยอยู่คนเดียว พวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยมีการสื่อสารกันมากนัก แต่ใช้กลิ่นและท่าทางเป็นเครื่องมือหลักในการสื่อสาร พวกมันจะใช้จมูกที่ยาวและไวในการดมกลิ่นอาหาร อาหาร อาหารหลักของตัวกินมดก็คือมดและปลวก ซึ่งมันจะใช้กรงเล็บที่แข็งแรงและแหลมคมในการขุดรังมดหรือรังปลวก หลังจากนั้นพวกมันจะใช้ลิ้นที่ยาวในการเลียจับมดหรือปลวกเข้าปาก ตัวกินมดสามารถกินมดได้เป็นพันๆตัวในแต่ละวัน แต่จะไม่ทำลายรังทั้งหมดเพื่อให้สามารถกลับมากินใหม่ในภายหลัง พฤติกรรม ตัวกินมดเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ไหวช้าและสงบ มักจะทำกิจกรรมหากินในช่วงกลางคืนหรือเช้ามืดเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศร้อน พวกมันมีความอดทนในการหากินและใช้เวลากับการหาอาหารเป็นเวลานาน กรงเล็บของตัวกินมดไม่ได้ใช้แค่ในการขุดรังมดหรือปลวกเท่านั้น แต่ยังใช้ในการป้องกันตัวจากสัตว์นักล่าด้วย เมื่อถูกคุกคาม ตัวกินมดจะยืนขึ้นบนขาหลังแล้วใช้กรงเล็บที่ขาหน้าเพื่อป้องกันตัว ด้วยกรงเล็บที่แข็งแรงจึงสามารถทำให้สัตว์นักล่าได้รับบาดเจ็บได้ การสืบพันธุ์ ตัวกินมดเป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์ตามธรรมชาติ และลูกตัวกินมดมักเกิดเพียงตัวเดียว ลูกตัวกินมดจะอยู่กับแม่ในช่วงหกเดือนแรก โดยในช่วงนี้ลูกตัวกินมดจะเกาะอยู่บนหลังแม่เพื่อป้องกันอันตรายจากนักล่า หลังจากนั้นลูกตัวกินมดจะเริ่มหากินเอง แต่ยังคงติดตามแม่อยู่ใกล้ๆ จนกระทั่งอายุได้ประมาณสองปีถึงจะออกจากแม่ไปใช้ชีวิตเอง การอนุรักษ์ ตัวกินมดอยู่ในสภาวะที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จากหลายปัจจัย เช่น การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยจากการตัดไม้ทำลายป่า และการขยายตัวของพื้นที่การเกษตร นอกจากนี้ตัวกินมดยังถูกล่าเพื่อเอาขนหรือเป็นสัตว์เลี้ยง ทำให้ประชากรของพวกมันลดลงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะตัวกินมดยักษ์ซึ่งมีการคุ้มครองภายใต้กฎหมายในหลายประเทศ บทบาทในระบบนิเวศ ตัวกินมดมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ โดยเฉพาะในด้านการควบคุมประชากรมดและปลวก ทำให้จำนวนของแมลงเหล่านี้ไม่มากเกินไปจนเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม การขุดรังมดหรือปลวกของตัวกินมดยังช่วยให้ดินมีการระบายอากาศและสามารถปลูกพืชได้ดีขึ้น สรุป ตัวกินมดเป็นสัตว์ที่มีลักษณะเฉพาะและมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ พวกมันอาจดูแปลกและเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความน่าสนใจทั้งด้านในการใช้ชีวิตและการดำรงอยู่ในธรรมชาติ